อะโหลอะโหล อะโหลอะโหล ไม่รู้ว่าจะดังหรือเปล่าฮะทุกคนมา อ่ะก่อนอื่นดูดิ ต้องมารีโนเวทใหม่ อุปกรณ์ตกปลาวันนี้ นี่คือตะกั่วถ่วง เตรียมไว้เผื่อร่างกายแข็งแรง อืม ตัวตะขอ ตัวนี้น่าจะเป็นสองไอสองโอนะ นี่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะ ที่ส่งมาให้ก็ ขอบคุณทุกคน สวัสดีทุกท่านนะฮะ ใครที่ นั่นก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กด ถูกใจคอมเมนต์เข้ามา มีอะไรแนะนำดีๆอยากให้นัตตี้ทำอะไร พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเรากำลังจะหัดทำช่องด้วยก็อย่าลืมนะฮะทุกคนกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยเนาะกดติดตามกดอะไร เพื่อจะ เราจะ ปรับปรุงช่องเพิ่งหัดทำใหม่ เราจะได้ เออ ช่วงนี้เรา ก็เซิร์ฟนะสิบห้าฟุตสิบสองฟุตสิบสี่ฟุตสิบ เอาไว้เล่นทะเล ทะเลมันมีอะไรที่น่าลองมากเลยช่วงเนี้ย นี่ ต้องใช้สอง โอ ใช้ โอ หนึ่ง โอ หนึ่งวันนั้นอ่ะ อืม มันจะแกะยากมากเลยนะทุกคน ดูดิ เราจะทำยังไงไว้ ทำยังไงได้ทุกคนอย่างเงี้ย เผาบ่เผาบ่ เอามันไปเผา ค่อยๆนะทุกคน เรามาดูว่า เราจะ โอ้มันคืออุยุอายะใช่ปะ นะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อบาดนี้ ย่ำใดมันสิแก้ได้ อืม คักบาดนี้ คักบ่ ยุง นี่คือ ภาษาอีสานเขาบอกมันยุ่ง ยุ่งเหยิง ถ้าภาษาไทยภาภาคกลางเขาจะบอกว่า มันพันกันใช่ไหมโอ้ย <coughs> ทำแบบนี้เราก็ไม่ต้องเข้าใหม่นะ อืม ทำแบบอุ้ย ถือถือถือ โอ้โหมันคือหยุ่งใช่ปะ มันหยุ่ง ภาษาอีสาน ภาษาไทยบอก เบ็ดพันกัน อ่ะตัวนี้ก็สลิง สลิงสี่สิบปอนด์นะ ตัวนี้จะไม่มีฉนวน ตัวนี้จะไม่มีตัวหุ้มฉนวน ก่อนอื่นเราก็จะตัดสลิง ตัดสลิง แทนที่จะเอาสัก เมตร เมตรยี่สิบ ตัวนี้มันจะอ่อนนะ ลองดูว่ามันจะทำสวยไหม อืม ตัวนี้ แบบนี้ไม่เคยใช้นะจะลองใช้เป็นครั้งแรก อืม ประมาณนี้นะ ตัวนี้เราจะใช้ อ่าสามสามโอนะตัวนี้เราไว้ใช้สามโอ อืม อืม หนึ่งสอง หก เจ็ดแปดหนึ่ง น่าจะ เก้ารอบอืม ไม่รู้ว่า อืม นี่สามโอ จะอยู่ประมาณนี้นะ อืม อืม พอตัวที่สองปุ๊บเราก็ใส่ประมาณห่างๆนิดนึง ดูตัวที่สองสิ ตัวที่สองจะเอา ไม่ห่างมากนะ เพื่อปลาแล้วตัวเล็ก เพื่อเหยื่อ หนึ่ง สามสี่ห้า หก เจ็ด นี่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะ ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้เราจะเข้ายังไง ส่วนตัวนี้นะตัวต่อต่อกับลูกหมุนเนี่ย อืม ไม่ต้องเข้าสองรูนะ อืม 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 ไหนล่ะไหนล่ะ จะหลุดแล้ว เราก็จะม้วนเก็บให้ ตัวนี้ <coughs> เราจะผูก สามวิธีนะ เลลูเวทใหม่ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เราจะออกไปตะลุยมัน หาดพัทยา หาดจอมเทียน หาดยินยอม เราพร้อม นี่เราก็ใช้ที่ สอง โอ ก่อน สอง โอ สาม โอ นี่จะทำไว้สัก ด้านหน้านี่จะเป็นสอง สอง โอ ด้านหลังเราจะใส่ สาม โอ นะ จะใส่ สาม โอ ด้วย เผื่อมันตัวใหญ่ แต่เราก็จะใส่ไม่ห่างมากนะ ชุดนี้ ชุดนี้เราจะใส่ไม่ห่าง ถ้าห่างมากก็จะ นี่สำหรับปลาตัวเล็ก สำหรับเหยื่อใช้เหยื่อตัวเล็ก ลอง หมุนหลายๆรอบจะได้แข็งแรง ลากปื๊ด ดึงให้ตึง ด้านหน้าจะเป็นเบ็ดสองโอด้านหลังจะเป็นสามโอ เออ เราจะไม่ได้ทำเลยไว้เยอะนะ ดูสภาพแล้วไม่ค่อยสวย แต่ก็หมานนะเออ นะ หมอนี่คือ เป็นทรงนี้หมอนี่ หมอนี่คือเป็นทรงนี้ <laughs> ส่วนตัวหมุนเนี่ย วันนี้เราจะใส่ เราจะ ใช้ตัวนี้เราจะไม่รู้ว่า อ่ามันจะแข็งแรงขนาดไหนนะ เราจะไม่รู้เลยว่าจะแข็งแรง มากน้อยขนาดไหน เราลองดูก่อนตัวนี้น่าจะเป็นหนูลองยา อีก อีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้เราจะ แบบนี้เราไม่ค่อยได้ทำ ตัวนี้สลิงสลิงเบอร์ สี่สิบปอนด์นะ อุ้ยไม่สวยเลย ตัวนี้เอาตะ ตัวนี้จะเอาตะลุยน้ำลึก น้ำลึกมีปลาอะไรมั่งทุกคน น้ำลึกที่เรา อืม เผื่อปลาทูน่า เผื่อปลาทูน่าช่วงนี้ มันลงมากินเหยื่อช่วงนี้มีช่อนทะเลด้วยนะ อืม อืม ตัวนี้ยาวมาก ด้านหลังก็จะเป็น สาม โอ นะ หรือเบอร์สิบห้า <coughs> ยาว ยาวมากเลย เราจะใส่อย่างนี้ดีไหม เออเราจะลองใส่อย่างนี้สักตัวหนึ่ง ใช่ไหมเราจะลองใส่อย่างนี้สักตัวหนึ่งลองดูมา อืม เธอมันหมาน อืม นี่นะเออ มันก็ได้อยู่มันก็สวยอยู่แบบนี้ แบบนี้ก็สวยอยู่นี่ อืม แต่ยาวมากนะ ยาว วากว่า วากว่าเนี่ย เราจะใช้สลิง สลิงล้วน เพราะนานๆเราจะใช้สลิงล้วนทีนึงนะ อืม อืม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  ตัวนี้เป็นสลิงล้วนอีกตัวหนึ่งนะ จะใช้สายยาว นี่เอาไว้เล่นไอ้สากใหญ่ อืม ที่เหลือเราเก็บสะสมไปก่อน อารมณ์ดีๆ มันจะมาเข้าเบ็ดให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ช่วงนี้ก็ใช้ สอง โอ สอง โอ กับ สาม โอ ก็ เราก็จะเก็บ เข้าซอง ถ้าใคร ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะฝากติดตามกันด้วยนะทุกคนนะ ก่อนอื่นแล้วก็ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาไปดูว่าวิธีเกี่ยวเหยื่อยังไง แล้วก็ตกยังไงนะฮะแล้วก็ปลาอะไรเข้ามากิน อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะจัดเต็มๆนะ อี พี นี้ฝากด้วยฝากไว้ในใจด้วยนะทุกคนนะ แจ๋ว เลสโก้ไป